รอนานใช่ไหม รอนานหนู แม่ก็ตื่นสายมั่งอ่ะอ๋อ แม่ก็ตื่นสายมั่งนะแม่ XO ก่อน XO ก่อน เออบอก XO ก็ XO มามามา อืมยออ้อนทุกวันเลยเนี่ยหืม อืม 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 เอาเอาอ้อนเอาดูแม่หัวมันสิงโตอีกแล้วเนี่ย ไม่ถอนรีเทนเนอร์เลยอืม อืมพูดไม่ซัดเลยเนี่ยตอนเนี้ยอืม อืม วันนี้เราเขาดาวอยู่บ้านกันเนาะฮะ เขาดาวกันกับโคขามนะวันเนี้ยฮะวันสิ้นปีแล้วนะ อืม ป้าแม่ไม่ได้ไปไหนเนี่ยแม่ไม่ไปแม่อยู่บ้าน อืมโอ้อยู่ให้ชกอืม มันมีแอบหลีตาดูด้วยเหรอ XO ได้ไหม XO ให้แม่ทีนึงก่อนเดียวเดียว XO XO ไหนเอาจุ๊บปอ เดี๋ยวเรามาเล่นกันก่อนอืมอืม อืมอืมอืมนี่แม่อยู่กับโคกับขามนะ อืมดีป่ะ ดีป่ะ ว่าเราหรือว่าเราไปเที่ยวขับรถไปเที่ยวดีไหม ฮะ ขับรถไปเล่นทะเลกันดีไหมสองคนไหม อืมพี่ขามไปไม่ได้ อืม อยู่บ้านดีกว่าเนาะ คนเยอะวันนี้อย่าไปไหนเลย ไปไปไปเข้าจงก่อนนะนะนะ เดี๋ยวมันไม่ถึงกรงอย่าเพิ่งมุดที เออพอแม่บอกเข้ากรงก็จะหันเข้ากรงเองเลย แม่ไปล้างหน้าแปรงฟันก่อนเหม็นงิงเนาะ อืมเอาเข้าไปเข้ากรงโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวจะตกกับลูกเข้าดีๆเออเข้ากรงไอ้เอาเข้ากรงก็ต้องจุ๊บอืม อืมเหม็นเหม็นก็จุ๊บมาอืมมาอืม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  อืม ไอ้ยายขามปันปันยายขาม โอ้โห ยายขามยายขามมันยังไงเนี่ยยายขามเนี่ยฮะ อืมผลไม้หมดเด้อเดี๋ยวเติมให้แป๊บนึงยายขามมาเพิ่งเที่ยวยายขามกงก่อนกง ยายขามอีกแล้ว ยายขามกง กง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 เร็วๆ เนี่ยยายขามโยนอะไรลงมาเยอะแยะเอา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 ยายขามยายขามยายขามไปไหนละเดี๋ยวกง มาขามกงก่อน โอ้มันถ่ายยากมาขามมาถ่ายกล้องหน้าเอาเร็วกงกง กงเร็วๆมาขามกงดื้ออ่ะ โอ้เดี๋ยวไปจับยาขามก่อนอืมได้มะขามเข้ากรงมะขามเข้ากรง โอ้ แม่กวาดบ้านก่อน อืม